ก็เคสดื้อโบท็อกนะคะก็เจออยู่เรื่อยๆเลยนะคะสำหรับเคสที่ดื้อโบท็อกเนี่ยเราก็จะดูได้จากว่าหลังจากที่คนไข้ฉีดโบท็อกไปแล้ว ไม่เกิดการเห็นผลหลังจากฉีดโบท็อกไปนะคะ อย่างเช่นว่าฉีดโบท็อกริ้วรอยไปแล้วริ้วรอยยังอยู่เท่าเดิมเลย หรือว่าฉีดโบท็อกกรามไปแล้วกล้ามเนื้อกรามก็ยังใหญ่เหมือนเดิมเลยนะคะ ความเสี่ยงที่ทำให้เกิดการดื้อโบท็อกนะคะ ก็คือจะเจอในคนไข้ที่ฉีดโบท็อกบ่อยเกินไปนะคะ ถี่เกินประมาณน้อยกว่า 4 เดือนครั้งนะคะ แล้วก็หรือว่ามีการเปลี่ยนยี่ห้อของโบท็อกไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่ามีประวัติแล้วก็ตรวจร่างกายสงสัยว่ามีการดื้อโบท็อกก็จะต้องส่งไปตรวจที่โรงพยาบาลนะคะ ตอนนี้ก็จะมีที่โรงพยาบาลศิริราชที่สามารถตรวจได้ว่ามีการดื้อโบท็อกจริงๆนะคะ ดื้อตัว botulinum toxin โดยตรงเลย หรือว่า 2 ก็คือดื้อตัวโปรตีนที่เป็นส่วนประกอบหนึ่งของที่ผสมอยู่ในตัวโบท็อกนะคะ หรือว่า 3 ก็คือดื้อทั้งตัวโปรตีนแล้วก็ดื้อทั้งตัวโบท็อกเลยนะคะ ในแต่ละยี่ห้อก็จะมีโปรตีนต่างๆกัน ร่างกายก็จะจดจำตัวโปรตีนที่อยู่ในโบท็อกนั้นได้ แล้วก็ทำให้เกิดการดื้อขึ้นมาค่ะ เปลี่ยนไปใช้โบยี่ห้ออื่นที่มีความบริสุทธิ์มากกว่านะคะ มี ตัวผลึก ของโบท็อก 100%เนี่ยก็จะทำให้ไม่เกิดการดื้อตัวโปรตีนนะ ตัวเรื่องของผลลัพธ์ก็ไม่ได้ทำให้ตัวโบท็อกเนี่ยอยู่ได้น้อยกว่านะการกระจายตัวของตัวยาเนี่ยแม่นยำมากกว่าด้วยนะคะก็หลังจากฉีดไปก็คนไข้ก็จะรู้สึกว่าไม่ได้ตึงเกินไป แล้วก็ยังสามารถยิ้มแล้วก็แสดงสีหน้าได้อย่างเป็นธรรมชาติค่ะ แล้วก็การกระจายตัวยาก็ค่อนข้างแม่นยำฉีดตรงไหนก็คือจะตึงตรงนั้นเลยค่ะสำหรับ 3 ข้อนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะป้องกันการดื้อโบท็อกนะคะ ข้อแรกก็คือไม่ฉีดโบท็อกบ่อยเกินไปนะคะข้อที่ 2 ก็คือไม่เปลี่ยนยี่ห้อโบท็อกบ่อยๆนะคะ แล้วก็ข้อที่ 3 ก็คือถ้าเป็นไปได้ก็คือให้แนะนำให้เลือกใช้โบท็อกที่มีความบริสุทธิ์ 100% นะคะ